แม่ระวัง แม่ระวังคนโยนเกือบเด้อแม่มานะ
เจ็บระบมช้ำตม
หาพี่เต้ยหน่อย พี่เต้ยอยู่เต้นไหนแม่ดูครับโบโอโอโอม
พันนานเลย
นานหลายปีบ่มีเรื่องเลย เอ๊ะจังไหน
เหตุไฉ น ไอ้ยิ้วเขาวะ เข้าไปยังเที่ยว
หา
เที่ยววัฒยาไปลอยใต้ขึ้น
หา แม่หาสุดได้ไป
บอก
บอกไว้แล้วครับขอบคุณห้าสิบดาวนะครับ
เอาเงินมาค่ะ บอกแค่เพื่อนเอาเงินมาซื้อสูตร ไม่ใช่สูตรที่อย่าง
จนจน
จนจนที่อย่าง
อันไหนแม่
จนจนที่อย่างหมายถึง
คือน้ำล้นนี่ละแม่
ภาษาไทยไหม
บ่รู้ฮอนเน็ตเขา
อีหามึงดูกูจะหอดห่อเน็ต ห่อเน็ตพอมึงบอก ต่อภาพตัวนั้นน่ะ
บ่รู้เห็นแม่ว่าเนาะเห็นมันเด้งขึ้น
มันมาเป็นห่อเน็ต
เอากันว่าแม่นกดเขาเบิ่งกันนะแม่
บอกบอก แม่ยิบดีอยู่นี่
แม่ขอเงินในสี่ร้อยจ้างค่าลอตเตอรี่ก่อน
ฮะ ข้อนี้ทักมาหัววางไหน
บ่รู้
สวัสดีครับแม่สี่
นี่จ้า
ตอน หกสองแปดนี่ออกมาเลย
เอาบางใดนี่มีแปดสองผู้ใดถึงมา
อย่าว่าเว้าอย่าว่าเว้าหันมาวิ่งยางหนีพุ่นของน้ำพุ่น
น้องไอติมคิดฮอดต้าวหยองเด้อครับ
สวัสดีครับแซ่บแซ่บ
อยู่หมูกระทะจังเว้ยบ่กินแล้วครับมันสิอ้วน
เอ้ยเนาะ
คิดถึงเท้าครับคิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงทุกคิดถึงหนึ่งพันสามร้อยคนครับ
เที่ยก็สิจ้างครับคุณนั่นแหละ ไอพ่อโต๊ะแท้เขาเรียกว่าจ้าง
วันที่สามพอกันระยองนะครับเจอกันครับคือคือคือรู้จักฮอเนี่ยหนูเห็นแม่ซีเล่นตลกเว้ารู้โพดครับก็เลย
ว่าแมนไอพ่อไม่เป็นตูมหัวลานมาเกิดอยู่
ก็เลยบอก บอกแบบลอยๆไป <laughs> อันนี้ผมก็บ่ฮู้ดอกครับ
เนี่ย
อันฮอเน็ตละแม่
พ่อแมนพ่อเน็ต แม่คือพ่อเด็กแม่วิน
ขอทาเซวิวเซวิว <laughs> ขอทาเซวิว
ไอ้ที่ได้แล้วยิบปีไอ้ที่ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
บอกเลขแน่เลขยังแม่
โอ้แต่กูก็ใส่ท่านเนี่ยใส่นี่เขาอยู่นี่ หกสองแปดกูนี่
ผู้บ่าวดัดให้มาเจอขอบคุณห้าสิบดาวนะครับ
บ่าวไหนมาเจอ น้องมันยังละเมอ
รักหมูยองนะครับ
เอาของกูกูมีดาวของมึงว่ะ
แม่ต้องให้พี่ยิงเปิดให้
วิ่งเลย
พี่ยิงพี่แต้ว
เจ๊บาท
พันหนึ่ง พันหนึ่งนะแม่
ฮะ ดาวเหมือนดอก
วันที่หนึ่งเจอกันโคราชเจอกันครับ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  วันที่สี่เจอกัน
สาวเขื่อนลำปาง